เ c ฟซีนอกจากแม่ตัวเองเนี่ย yani มันไม่เ hmm อ้ใครเนียมันกำแรงมึงแต่เราเนี่ยพอดีเลยคนเมาไม่เคยตัวหรอกอัตเปื้อยาเอ้ยบนอายอยู่อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกายทักแท้อยากเข้าไปมันหมายขายคำแลกไกลไปสู่พ่อเจ้าแต่งงานไปไปหรอ ไปได้ไปไปตีไปจะได้เหนื่อยโอ้ยจันนาปวดเ่าคืนนี้เมาข้างตันเลยโอ้สิาัดเพลงเออาเพลงแห่งเพิ่งพาไปฮะเป็นห้างขบมกินไโอ้ยเห็นดอกชิ้นเสื้อให้ค้นเห็นกันได้โอเคไปรีบอ่ปไปเราเหนื่อยนี้เโอเคอาสั่นผ่อนเด้อยืนกันขึ้นิลลมืออ่อกันสั่นโอเคโอเคเอาักพรพักพร นะสุดท้ายกับปุไปเนาะเอาให้พักพอนสร้าง,งทีพระเจ้าปุ๊ซ่ามางับพระเจ้าก็อยู่ผู้เดียวมีแห้งก็มีแห้งสบายดีสบายดีเนาะพี่น้องพี่น้องปองปายเบิร์ดสุกูสักคนเนาะอันนี้ล้างจากที่พวกเรากินเขาแรงแล้วเนาะที่ว่าในสองคำสีทายลงไปแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้เราก็ลัพากออกมาอัดเพลงอยู่อ,อยู่สตูจัก,กเดคเคซีเนาะจึงว่ามีทำประตูมาอัดเพลงใหม่ของประตูแล้วก็ ฟิจิลิ่งกับเบาวจ้องบานหน้าเนาะซึ่งในเบาวจ้องบานหน้ามาเขียนเพลงนี่เนาะเขามาฟิจิลิงน้อกันเึิง่าเพลงนี้จะปล่อยในสองประตูเนาะตอนนี้กำลังอัดแล้วตอนนี้กำลังเบาวจ้องเพื่อกำลังอัดเนะบบาะครับเบาวโยดีพีเคแล้วก็มีอักกอยมานำเนาะอักกอยไปหบาบบาวจ้องมานนามามาอัดอยู่นี่เนาะไปกับประตยเนาะแต่ประตูแค่ส่วนคำชี้มาแล้วแต่คำชี้ปดิดม,มาเนาะก็เลยเขามีแต่เขามาสามคนจะมีอักกอยอยู่ในห้องอัดแล้วก็มี เดียวจักเดย์แล้วก็บ,บายโยดีวีเคเป็นหัวอาร์ถพายน,พน้องเนาะเดียวจะเก็บภาบบรรยากาศในการอาร์ตมาให้เบื้องีนน้องเนะเ<อ>าะทุกคนเนาะหลังจากที่ว่าพา,ากันอาร์ตเพลงเรียบร้อยแล้วก็พากันบนั่งเวลาอยู่ เวลานี่ก็หิวเลยพี่น้องเลยบรอนินอนตั้งโม่งเลยนะก้อยสี่โมง่งห้าโม่งยังห้าโมงยังกันเนาะนย่งางผ่ากันออกมากินมีอ,นอ,อยู่มากินข้าวกินข้าวอีทายินเนาะเจี๊ยตายอนมากับเาวดีมแน่เลยอ๋อวดีดีเจ็บจำจำจำเขาเนาะแต่คือเนี่ยเอามันคือบริษัทส่งดีดีไม่ได้คนบรอ่ินเลยเนาะมีน้ำกันเนี่ยมีเ้ยพี่น้องเอ้ย เออตอนนี้อยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเนาะสี่โมงส่โมงส่สิบ้นพี่่ะานเพงมีนะผงานเพลงผมไง่ายๆแซ้ำแต่เพลงนึงพี่น้องเอ้ยผมไง่ายเซีย่านบัคซี่แ้วมาจมาสงอนคนนี้เดี๋ก็เรมาตังมีกินแล้วมาดีมกัมาได้เป็นมาแต่มาได้เบลยเขียนไม่ใช่สันเออเป็นเซลานะ สา่แลยมันนอนดีโอ้ยผูไม่สิติดกับคนอื่นคนไกน้องติ้น้ำหมูฟูตัวน้ำมโตัวเองเนาะหมูตัวเองอะไรอันตรายที่สุดสนใจอย่ก็อยากเป็นมันจะขับแทีนมันในลายยางเลยหนึ่งอ่นนังเจลาอยู่งอฮันฮ่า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 น่าฮ่า่าห่่าฮ่าฮ่าฮ่า่า่าน่่่่่อ่่า่ มันผัปนดป่นเนี่เป็น,นยติตดต่อได้ดติดต่อเนาะมันก็คือคีไข่เสื้อหลายแล้วมันสำคัญติดต่อกันยันไปมันเป็นเอ,นนอนนกน้าเ,เ,เขอกีใายแล้วคนยังคนยังตุยบูบบบเป็นบูติกนังยังเขาขายเลยมันไปหูมอ้วยกับมันสกัดเป็นยังกับบไปมอนะอย่างอย่างกับควรเหลือมันบ่มัเสื่อใจ ตอนนี้กำลังรอทานมีเนาะสั่งมีเรื่องมากินซ้ำสวยเรยยนเนื่องอะอุะ้ยเป็นสมายะไรเนาะเป็นสมาอยู่ได้อี่ได้ดีไหมเว้ยสีตาเลยสีตา, <ś les> าวะเออ้าวเถอะพอร์ดอ่ะออวันนี้มากินมีไทฮินเด้อแบนไหน เซมากกมือแนบดีนเดน่ดี้คนใดเราเป็นนมันเซมากทุกคนเบเน่งไมยิงคนอื่นเลยนะเนี่ยมแต่เ้านอกจากแม่ตัวเองเนมไ่อมรี่ยมันเดียมึงแต่เราดีนะพอดีเลยคนเมาเคยตัวหอมเมานี่ไม่เมาเ่ยวนอนเซบอดีเมาเอ้บอดีปาดีเบ้ยแสกทะเ้มี quá đi bơi có. thằng mục học nhau bay thầy thầy đi. thầy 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 หมดเสียแรงมากนะมันได้เหมืนหนอมมนซันเสียนะครัแม่หมอเสียอ่าเล่นจะซื้อเปี่ยวเนาะซื้อเปี่ยววะแม่แทวะมึงควรจะกินโตไหมบอพี่คอยเปี่ยวพี่แน่เปี่ยวต้องคอยพี่เปีป่ยวดีเว้ยเจ้าแม่ซื้อแล้วแทหรือบอหรอแล้วก็คือว่าไปให้มารังตานมารายาทูสิพ่อคอยตื่นเอ้ยพอ,อนีเป็ดสกแกนก่นจะอีกแน่นอนไลน์จะแน่นอนไลน์ มึงมีเฟล้จากวชหยอกเาจากมึงรีบนี่ยบดเสืมันไปได้นะสาวแต่แ่หยอกหมดเคยหักเดียวอยู่บริษันี่ยังนี่หมูกรอบอ๋อาหมกรอบอันนี้แซล์อเดยเอางันแเป็นวากเอาโบกเอาบริัทศาสนาหน่อยเลยกินอยู่หมูมีเอห่าเน่ตัวนี มังนาวอะมังมังนาวเอาขี้แหงกูเลยว่าม e ังสมมืออ่าบ่อันนี Krsna ้คือก่อนเด้อเว้ยเออเอาขี้แหงกูสมมือกันเออมันก็สมต่างได้เว้ยมันก็ขาดกูมังนาวตัวเอาขี้แหงเอาขี้แหจะเอาว่าม่งลองเตียวอะไรวะขันคู่กินกินขี้แหงว่ะกินขี้มาดีกว่า โอ้ oh, มึงเห็นขีมาดีกว่าขี mm ่เหยี่ยแมนคือนปูเป็นคนอื่นคนไก่เนาะอันนี้ยูมกันทะเลเดือนทะเลเป็นปีเลยกูบ่ได้กูบ่ได้ขี้เดียดมัวว่าสีร่างเกลียดกันกูบ่ได้คร่างเกลียดกูขี้เดียดอ่าเลาวทุกคนเนาะตอนนี้จะขอโตกินกันเด้อหิวแล้วพี่น้อลำบดีเนาะมาพี่น้อง้ำมากินกันเด้อรอบเสาเดี่ยวเสาด้วยเดี่ยวเสาประมาณชี้เป็นเพลนเฉยๆแมนแมนตัดเพลนแล้วแล้วจะหาขี้เดื อดีมั้ยน้ำชาจ้าบอกเรางามเนาะกะหนเนาะมามีแฟนหรอวะมีแฟนเหรอวะอาดีนัอยโอ้ยแม่้อมีแฟนมีแต่พวัอ่ามีใช่ว่ามีแฟะใส่่มีพวพวอนคือแตกเลยสิเพียงแมงก้อยเพียงแมงก้อยนไหาฟังไี่น เเพันยัเสียงก็ตีนเล้อมูนน้อสิหักรว่าเขามีโอกาสจะเห็ุได้มีโอกาสเลยได้ห้องมวนแต่ว่าผมม่ันเหคือ oh กูนนบ่ไม่มีโอกาสโอ้เพ่งเพ่มดิบกับมวนไหยเมดิบเพ่งจะโตชิตตัวห้องอันตัวกีตาร์ห้องยูนันด้ถ้าแต่งอันนี้มวนเยถ้าแต่ง เพ่งยังซื้อเพ่งยัง,งนี่มันท่นตางมัท่นไทซื้อ,อแต่ว่าเชี่ยนแหลวเลยสิอ่านแล้วลอ่านยบร้อยแล้วไทยไทยดีย<อ>่านต<อ>่น้อหองบาทันบทันเสาเจ็บเปนไรโดนหลบโอ้ซื้อซื้อเพ่งยังไื้อนะเพงเรงซื้อจะได้เพ็เนี่นทันตังซื้ออ่ะโอ้มวนได้คักได้แต่ว่ามันจวกดีอ,อะไรทุกคนกินกันเ้ยพีน้องเมามากินด้วกันมีเรื่องพีน้อนเลย กินแล้วเาเอาเสื้อผ้ากบพักผ่อนมือ่นแก้กีตาาก้ามาจางว่ากันไหมมือจะว่ากันเดิอกินก่อนนี่มือม,มีเรื่องแสบแสบสุดนะแสบสุดะะอะพีมม่น้องเอ้เพราะว่าพูซซาเบียมัสิแมนแมนแนมนกสม็สิร์ฟยมากแเ่แสบนะเสิร์ฟนำังจานมากแต่แสบนะนำังมือม่อย,ยวาวาเปียเนาะอ่ะอกินไปพี่้องเอ้ อ่าแล้วทันเรตอนนี้ก็กินกระติยมหอยแล้วเนาะชามมกเฟืองอกุย่ากับบาริม็จะได้แสบหี่ามีเรืองเอแสบแสบไมเาะเบนาะแฟนไปซือคุ่ใส่อะโอ้เพื่อนาวะเพื <outro voi> ่อนีเพื <ab es> ่อนบงม่นวะเมียนวะเอออานี่เป็นแบบหน้น กันมาแต่ดระบบนขอกันมาแต่เดิมสี่สิบงโมงสี่สิบงงอันนี้หนงก่าอนังเก่าด้ม้อันนห้วนั่งเก่าแต่ท่านก็หอยบูมิเล็กตลอดแต่ีัแต่เขามีเเดาไ่มันปลซาเปียวซาเปียใช่่ซาเปียว มาดิบเป็นตำไม้เลยนะอะไรนี่มาดิบม,ม,ม,มาตลอดดอกราดิหลังจากินไปลินครับแล้วก็ไปหาผู้สาวใหม่ๆเนาะนแล้ก็ม็ดแ,แห้งแล้วกันมากินนี้ลักคืออาหารเปีย่ยนแล้วกินมีก็ได้จะได้ไ,ไปเที่ยวกับซาพอยมวนบ่ะพอยเอ็นมึงพาไปกินกระแล้งแกงคองไงเออมวนมวนเอาดีๆจะเอาตุต๊กตาลงมาเมนไฟแท้ช่พ่อยวะ เขาคบกันเลยโอะคีบสิปลอยมื้วเจ้าน้อยนน่บ่โอ้บ่ดีโบผัดผาเนี่ยเชี่ยวคือเก่าเออพวกันโขบผุดไฟดใจกันรู้นะน้องลบแล้วเป็นแฟนกันเป็นแฟบหมีสถทนาเอ่ะงเขาก็สิปลอยนิ้่นิ้วะพอดีแล้วเขกรสิวิดจริงเ่อนเฮ้เาเยโยบาลาวโยบาลาวมือเปล่ดยไม่มือเนแจ้งเลยกระงนแจกเก่าไม่ได้ป กไปซะไปเขนก่ออสองสามมือนเข่ยทุกอย่างเอฟนี่มึงยุ่นมึงก็ใส่อันแวกใส่เจลไอตี้กาานมังเงาอันนี้มึงบอใมึงบเหงามึงจะไเนะกอไปบนนะมือันวนจีกอ๋อไปบนอีและคไปวรงะวงกายจะบอกีแล้วไคลลินไผ่สล็อต ไม่ดิบไโลไข่ไข่ก็ไม่ดิบดิบปค่สาวดิบไข่ไล่มาบอดีเลยแค่สาวเปียกเปียรเอ้ยมาฮะบอดี้เนีักเปียกคือดูว่าจะไปวงนอยแม่งสื่อเปียกแถวว่ะไอ้ปวดดึงไอขซองที่แบบว่าเขาเลยยิ่งจูดออกนะมันก็ห่าเขเกิดเป็นนะเออเขาไอ้คุณแห้งมันเลออกมานอกเลยเขาเขเหม็นมาเป็นห่วงไล่กเลย มันก <Ừ. S 1> like ็งมันม oh. ันกงเป็นอะไรนะเป็นแบบกูซื้อซื้อว่ามันต่ำมิแนวต่ำเหมอนนี่น่าง่ายแต่มันไม่ได้ออกมาในเสยงอมาั้งหน่อยเลยเท่าเว่เวลาเขากินทั่จแบบเสือว่ามันห่อยหยาิ้นสี่หัวชิ้นหวองเงอาหารทะเลนี่มันมเป็นหอมันสมักาตเลือดเลือดออกครับเพาหนอยเป็นกินเพียสกูได้นะเนี่ยกกินได้กินแต่โดนเกินเพียสเขากินเพียสแห้งหายทรมาร์ โมไดกินหนึ่งสองเดือนซ้ำเดือนห้าก็มากินดูบ้านนี้อลองกินไม่ชื่อกินเปล่าก็ยังเห็นผลอยออกละออกออกออกละน้อยอีลิตเนาะที่กุ่มผักซาโต้มึงเสื้อโบกันกำเนี้ยกำกำมีช่างผู้เบ,บร, <laughs> ริกรรมกำที่วัดวูกสาวเอางีนบ้างมันบริมาแบบนั้นมันบริพีสั่งสูบยามาอะไรมันหน้าแบบนี้อีลิตรสิดวงเออ ก็มีันบริสุทธิ์ศาสนาบสุทธิศาสนาชคิดคิดกับมีะกับมีกันตัวหนอศาสนาได้ศาสนาได้กับมีคือกันวัตถะเหตุผิดอ่าศาสนาได้กันซอนเนีเป็นคนดีเลยคนดีแม่เหรนะกํโอ้โหกักํานักกําเบาพอไปกําร้ายกันนะไปคือรายกันนะกก็นักมึงกํากัที่ว่าอันนี้บาปอ้าบาป าชาวตัวดเขาแดดซีดีึ้นซีดีแมน่นะนะอยากเดียวจะเดียว,วอยิากโผล่จะเดียวกบผักเปียวนะเาเดียวจะเดียวเ,ยวเลยแม่นซื้อเท่า,าสมก็เคยผ่าไบตโอ้ห่เป็นงานมนเเิเฟสมยักเบิดืดนะบ่ดีมึงจักบิดเดาไวยือหัวยืจกเอามาไฟนอ ไปสนัเนาะเอาพักพรอนไปยิ้มเลยพอักพรอนก็มาดิมาดิมไปดูแลน้องลิสเพื่อนก่อนจี่น้องลิาอาละวาดอีกสอหัดเงี่ยหนอนีน้องลิสนี่มันแห้งแล้วอีขน้นอีลินี่มันตลายแลอีลิขึ้นอะงมนี่อ่าคือจะคือจะคือกรีจะคือสร้างหน่อย ไปเลยนะพี่บาพี่บไอไเลยแจงกะโลเลยพีย่น้องเลยเพื่อนที่เพื่อนแจ,งก,แจงกะตาเลยพักอรก่็เหมืเด้อ